มาลูกแวะพอดี เนี่ยไหม สะอาดสะอาด ต้องมาจอสะอาด ไปก่อนนะ อ่ะ อืม มา ลงไงเนี่ย อืม
ลงก่อนลงก่อน
เอ๊ะมา มาแล้วคนเก่ง อืม ไปลูก
ฮอดก็ฮอด
เดี๋ยวนะ
ตัวก็บ่ฮอดฝนตกก่อน
จ้ากำลังรับ นี่เป็นไง
มาขึ้นมาขึ้นมา
นั่งเป็นไง ว้าวฝนตกเรียบร้อย ดีดี ดีดีเอ้ยหลบมานี้ โอ้มืดฝนมาเลยลูกด้านนู้นอ่ะด้านนี้ก็จะไป หาตาบ หาตาบ ไปไหม อืม
มันหมดก่อน
ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ตรงถนนเส้น พังโคนสกลนครนะคะ มืดฝนนะคะตอนนี้เราจะไปที่สกลนครนะคะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำฝนลูก ที่เดี๋ยวแล้ว
น้ำฝนเหรอ
อืม วิ่งเข้าไปแล้ว ก็ ทีนี้จะไปทางโคน ติดฝนนะ FC ติดฝนนะคะ จะติดลำบากจักหน่อยเนาะนะคะเพราะว่าเราไม่มีรถยนต์นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ สงสารแต่คนน้อยนะคนน้อย หนาวไหมลูก ไม่หนาวเลย แล้วที่สำคัญนะคะรถไม่มีใครว่างเนาะนะคะเดี๋ยว วันที่เรากลับนะคะก็ได้บอกเพื่อนเอาไว้ค่ะนะคะ อันเพราะว่าบอกเพื่อนวันนี้เพื่อนก็ว่างเพื่อนสิเก็บสียางขายนะคะ มันเป็นการ ไปที่แบบว่าฉุกละหุกแบบเร่งด่วนเนาะนะคะ ค่ะนะคะก็เลยทำให้เราต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปค่ะไม่เป็นไรนะคะมันจะเป็นประเด็นจะเป็นดราม่าเด้อเอาบ่ให้เป็นดราม่าเด้อนะคะ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวง่ายๆนะคะ FC อะไรก็ได้นะคะเอ้าขอสามชาติลูก <laughs> ขอยังไงคะยังไงขอยังไงสามชา ฮะ คนน้อย ไม่อยากเป็นประเด็นอะไรเลยนะคะ เราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะเราไม่ได้ขับมาแบบรวดเร็วเนาะ ขับเร็วหลายก็สิอันตรายเนาะนะคะ ขับช้าหลายก็นั่นหอดแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแห้ง แห้งมากเลย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะถ้าครึ่งทางต้องสกลนคร
เพื่อนใจอยู่นี่
อุ้ยเท้าน้องไปโดนอะไรมา
ใจ เพื่อนใจหมดเอ้ย
จ้า จ้า โอ้ รถเยอะ มันจะตกรถก็ยังเยอะ
นี่นะ
ขอสามชาติด้วย
มัน
รถดูดซ่วมกับคอ
อะไรอ่ะ
รถดูดซ่วม รถสายยาว โอ้ยนะคะ
สวย
แต่ละคันขับเร็วมากเลยนะคะขนาดฝนตกนะคะถนนลื่นเนาะถ้ากันยานบ่
แล้ว
เดี๋ยวเราจะคันนี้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 
เปียกเล่นลูกพ่อเปียก
เราก็ชมบรรยากาศข้างทางนะลูกเนาะ หนูชอบไหม ชอบไปไหมชอบเลาะไหม ขาเลาะนะมุกตาขาเลาะ
ไม่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยขอสามชาติเลยไปไป โอ้ย เฮ้ย รถอะไรรถอะไรเนี่ย
ไป โอ้แรง
อุ้ย
โอ้
โอ้
ตับพุงเนี่ย
รถอะไรเนี่ย
ตับพุง
รถดับเพลิงโอ้ แม่นบ่แม่นบ่ รถเข็นใช่ไหมลูก
ไฟไหม้
อ๋อเวลาไฟไหม้มันจะมีรถดับเพลิงใช่ไหม เนี่ยรู้จักนะคะรู้จักหญิงรู้จักชายรู้จัก
ชอบตักเลย
เราดูก่อนนะคะว่า มัน ลดลงหรือยังเนาะนะคะฝนถ้ายังไม่ลดเราก็ยังไปไม่ไปนะคะเดี๋ยวน้องไม่สบายนะคะ เราจะไปตัดหญ้านะคะสิตัดหญ้าทุกอย่างก่อนที่เราสิออกจากบ้านเพื่อนเนาะนะคะทำให้ความสะอาดเคลียร์ทุกอย่างค่ะให้มันดูสะอาดสะอ้าน
โนนะ พ่อ แม่ แม่
นะคะทำไมเราถึงเอามอเตอร์ไซค์ไปฮะ
แม่
อ๋อ
เฮ้ย มองไม่เห็น
ไม่เห็นน้องเหรอเดี๋ยว
ใหญ่มาก
คนเยอะมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะหยุดแล้วนะฝนเนาะดีๆใกล้หยุดยัง เราจะ
ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลย
ใช่ไม่หยุด
ไปเลยใช่ไหม
ไปข้างล่างอีกกลัวมากหยุดแล้ว
โอเคใส่เข้าไป หยุดแล้วปะ อ่ะขึ้นอ่ะขึ้น
วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน
ไปเลยนะคะ ไปต่อนะคะอีกที ค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ